สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว หูฟังเกมมิ่งนะครับ เหมาะสมกับตัว คนที่ชอบเล่นเกมนะครับ แล้วก็แคสเกม แต่ว่าอันนี้ก็เหมาะสมกับคนที่ฟังเพลงเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ ตัว CLiPtec ตัวนี้นะครับ ตัว CLiPtec รุ่น จี อี เจ็ดศูนย์หก นะครับ จี เอ็น นะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันของมันเนี่ย ก็จะมีตัวของสามารถฟังเพลงได้นะครับ เล่นเกม นะครับ ดูหนังแน่นอนนะครับ มีไมโครโฟนถึงสองตัวนะครับ แล้วก็แชทได้ นะครับ ในส่วนของ กล่องจะประมาณนี้นะครับ แล้วอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวของตัวนี้จะเป็นจุกยางนะครับ ที่เอามาสลับใช้นะครับ แล้วแต่ความชอบ นะครับ ในส่วนของ แล้วก็จะมีสายตัวนี้ครับ เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์หรือ โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะครับ ที่มันมีแจ็คสองทั้งแจ็คแบบไมโครโฟนแล้วก็หูฟังนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่เราเน้นเลยคือตอนนี้ก็คือเป็นตัวของ อ่าหูฟังนะครับ ตัว CLiPtec ตัวนี้ นะครับ ไมค์แยกได้นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ ตัวไมค์ที่อยู่ติดกับปากนะครับ ตัวนี้จะเป็น รูของ อ่าเสียงที่จะเข้าไมโครโฟน นะครับ ในส่วนของหูฟังก็ถือว่าใหญ่พอสมควร นะครับ เพราะว่าขนาดของดอกลำโพงเนี่ยจะอยู่ประมาณสิบมิล ใช่ไหมประมาณนั้นนะครับ ถือว่าใหญ่ นะครับ แล้วก็ตัวของผมชอบตรงเนี้ย เพราะว่ามันจะมีตัวของจุกยางถึงสองชั้นนะครับ เหมาะสมกับเกมมิ่งที่ต้องการฟังเสียงซ้ายขวานะครับ เพราะว่ามันเล่นเกมบางทีอาจจะมีเสียงมาจากทางซ้ายทางขวาฟังแล้วมันจะได้มีความชัดเจนมากขึ้น มีศัตรูมาฝั่งซ้าย มีศัตรูมาฝั่งขวา นะครับ ในส่วนของ หูฟังตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ เอาไว้เกี่ยวในหูไม่ให้มันหลุดนะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับ สามารถ ปรับ รับสายโทรศัพท์ได้ นะครับ แล้วก็ปรับเสียงได้นะครับ แล้วก็มีไมค์อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราไม่เสียบไมค์ตรงนี้ ไมค์ตรงนี้จะทำงาน นะครับ แต่ถ้าเราเสียบไมค์ ตัวนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้จะทำอ่า ไมค์ตัวนี้จะไม่ทำงาน นะครับ ตัวของแจ็คสายหูฟังนี้จะเป็นแบบ สามขีดนะครับ ผมลองเทสกับเดี๋ยว ในคลิปก็จะมีการทดสอบนะครับ ตัวของการ พูดนะครับ ให้ฟังว่า เดี๋ยวไอตัวเทสอะตัวหนึ่งอะจะเป็นตัวของ เอ็ม สามสิบเอ็ด นะครับ Samsung และอีกตัวหนึ่งจะเป็นการเทสโดย Huawei Nova ห้า ที โดย Huawei รุ่นหลังๆเนี่ยจะไม่มีแจ็ค สามจุดห้า แล้ว นะครับ เราต้องใช้ตัวนี้แทน นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้แทนนะครับ ในการใช้ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ สวัสดีครับ <coughs> ในส่วนของอ่า ในตอนนี้ก็คือเราก็จะมา test หูฟังเกมมิ่งนะครับ ตัว จี อี เจ็ดศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ยผมพูดนะครับ สวัสดีครับ เห็นไหม มันก็จะ เห็นไหมสวัสดีครับ ไมค์อันนี้ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะ ไมค์ตัวนี้อยู่ เห็นไหมพอเราเคาะ จังหวะเคาะนะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้ คือมันจะแน่นอนนะครับ เมื่อเมื่อเรามีไมค์ตัวนี้มาเสริมในการใช้พูดคุยกับคนในเกมเนี่ย มันจะทำให้มีอรรถรสที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราใช้ไมค์ตัวของอ่าตัวของเครื่องเครื่องโทรศัพท์เนี่ย มันอาจจะทำให้รับเสียงได้ เราต้องอาจจะต้องตะโกนนิดนึง แต่อันเนี้ยเราแค่พูดเบาๆนะครับ เข้าไปเท่านั้นเอง เสียงมันก็จะเข้าไปแล้ว ถูกไหม แล้วก็มันจะมีตัวของ เดี๋ยวลองเรา เดี๋ยวผมลองดึงตัวนี้ออกนะ ดึงตัวไมค์ตัวนี้ออก เนี่ยครับ พอเราดึงไมค์ตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ย มันก็ยังมีไมค์ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ ผมนับว่าตัวไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ตัวที่สอง เพราะว่าบอกว่ามันเป็นดูโอไมโครโฟนนะครับ เพราะว่ามีไมค์ถึงสองตัวนะครับ เห็นไหมเสียงมันจะเข้าไปข้างในนะครับ เป็นเสียงจากตรงนี้นะ ไม่ได้เสียงจากพวก อ่าไหนลองเคาะ เห็นปะผมผมเคาะแล้วมันมันไม่ใช่เห็นปะผมลองเคาะ ให้เห็นเลยนะครับ เห็นปะเคาะปุ๊บ มันไม่ดังนะครับ แล้วพอมาพูดตรงนี้ ฮัลโหล สวัสดีครับ เห็นปะตัวของไอ้นี่มันขยับให้ดูแล้วว่าเสียงไมค์เราใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะครับ มันก็บ่งบอกไว้ว่าหูฟังตัวนี้มีคุณภาพที่ดีนะ ในราคาที่เอื้อมถึงเลยนะสำหรับเพราะว่าผมมองว่า เราแค่เริ่มที่จะสมมติเราต้องการแคสเกม อยากเป็น gaming โฟอ่าอยากเนี่ยอยากเป็นนักแคสเกมสักคนหนึ่งอ่ะบนโลกออนไลน์เนี่ยผมมองว่าอ่าไม่จำเป็นต้องลงทุนอุปกรณ์ที่ราคาแพงจนเกินไป ตัวนี้ผมใช้ เอ็ม สามสิบ เอส นะครับ ที่เป็น Samsung ในการ test นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวของอ่า Huawei Nova ห้า ที เนี่ยมา test ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า Huawei Nova ห้า ที เนี่ยมันเป็นอ่ามันมันไม่มีแจ็ค สามจุดห้า นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้พอร์ตตัวของอ่า Type C แปลไป สามจุดห้า แล้วมันจะใช้ตัวกับหูฟังเกมมิ่งได้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเป็นคลิปถัดไป นะครับ ส่วนคลิปเนี้ยก็จะมา test ในส่วนหูฟังเกมมิ่งตัวเนี้ยว่า มันมันมีคุณภาพนะ เพราะว่าเสียงเนี่ยเห็นปะผมที่ที่ผมพูดแล้วผมถือให้ดูเนี่ย คือเสียงมันเข้าทุกทุกครั้งเลยเห็นปะ แล้วเราไม่ต้องพูดดังมากนะครับ เพราะว่ามันมีไมค์ไมค์ถึงตัวนี้แล้วก็ ไมค์อีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ที่มันให้มันอยู่ใกล้ปากถูกปะ เออนะครับเหมาะเหมาะมากสำหรับคนที่ผมมองว่า คือถ้าเราต้องการ ไม่ไม่ต้องแคสเกมก็ได้เพราะบางคนเนี่ยต้องการคุยกับเพื่อนในใน ในเกมนะครับ แล้วไม่อยากจะพูดเสียงดัง มากอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตัวเนี้ยเหมาะสมมากแล้วมันมัน มันมันเก็บง่าย คุณไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับคุณพกพาไปไหนก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นในอดีตเนี่ย หูฟัง พวกเกมมิ่งก็จะเป็นแบบอันใหญ่ๆถูกปะครอบแล้วก็มี อ่าตัวของเนี่ยอันนี้อันเนี้ยไอตัวไมค์ออกมา แล้วส่วนมากไอ้พวกนี้มันก็ถอดมาได้มันเกะกะ ถ้าคุณคุณต้องการแค่ฟังเพลงอย่างเดียวก็ได้ นะครับ ผม ผมลองฟังฟังเพลงอย่างเดียวแล้ว คุณภาพเสียงดีนะครับ มาครบทุกทั้งเบสทั้งกลางทั้งแหลมมาหมดเลย นะครับ แล้วก็ปรับได้โอเคมากๆ และไอ้ส่วนของที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าไอ้ตัวตรงเนี้ย มันทำให้เราเสียงจากข้างนอกมันไม่เข้ามาเยอะมากจนเกินไป นะครับ มันตัดได้เลยนะครับ แต่แน่นอนนะครับเนี่ย แล้วมันมัน คือมันยังมีไอตัวไอตัวเนี้ย ตัวดำตัวเนี้ยครับ ในการ support ที่ไม่ให้มันเข้าไปลึกจนเกินไป ถ้าเป็นหูฟังปกติทั่วไปเนี่ย ถ้าเราแหย่เข้าไปปุ๊บเนี่ยบางทีมันแผดเข้าไป ในหูเลยถูกปะอันนี้มันก็ยัง มันยังไอ้นี่อยู่ มันทำให้เราไม่เจ็บใบหูมากจนเกินไป นะครับ แล้วก็เนี่ยมัน เท่ๆนะครับ เหมาะสมเนาะ ผมว่าเหมาะสมกับคนที่อยากจะใช้หูฟังเกมมิ่ง เพราะว่าหนึ่งมันก็ตอบโจทย์ทั้งคุณที่เอาไว้ฟังเพลง แล้วก็เอาไว้เล่นเกม คุยกับเพื่อนในเกมได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อไมค์ต่างหาก ถูกปะเพราะว่าอันเนี้ย คุณก็แค่เสียบปุ๊บคุณใช้ได้เลย นะครับ อันนี้เป็นหูฟังเกมมิ่งที่ ผมว่าเหมาะนะ เพราะว่าตอนนี้ ยุคนี้สมัยนี้เกมคอนโซลหรือเกม พี ซี เนี่ยมันมันเริ่มหายไป มันไม่ได้หายหรอก มันก็ยังมีคนเล่นอยู่ แต่ผมมองว่ามัน มันก็น้อยลงเรื่อยๆอ่ะ คนก็เล่นเกมผ่านตัวของมือถือมากขึ้น หลายๆเกมก็มาพัฒนาลงในมือถือมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็มามาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็แนะนำตัวของหูฟังตัวนี้นะครับ ค่าสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ใต้คลิปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีทั้ง Lazada และ Shopee นะครับ มีทั้งสอง สองแอปเลย เลือกได้เลย คุณชอบ Shopee คุณก็สั่ง Shopee คุณชอบ Lazada คุณก็สั่ง Lazada นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็โอเคเนาะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง อี มีน ที วี ให้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับ ตัวนี้ผมทดสอบโดยการใช้ไมค์จากตัวของหูฟังเกมมิ่ง CLiPtec นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะครับ เป็นตัว CLiPtec จี อี นะครับ เจ็ดศูนย์หก จี เอ็น นะครับ เสียงเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้จากไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์จากตัวนี้เลยนะครับ หน้าแม่งใหญ่หน่อย <laughs> มันก็เลยไปไม่ถึงปากเห็นปะนะครับ แต่ว่านี่ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวลองฟังกันดูเนาะว่าชอบเสียงไหมนะครับ แต่ผมว่าในราคาเรทประมาณเนี้ย ถ้าเสียงมันไม่ได้แบบอูอีอูอีมากนะ แม่งคุ้มโคตรๆนะครับสำหรับคนที่จะเริ่มต้นเล่นเกม ฝึกเป็นอ่านักแคสเกมใหม่ๆนะครับ หรือไว้คุยกับเพื่อนก็ได้นะครับ ผมว่าเหมาะสมมาก แล้วก็เดี๋ยวลองไมค์ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมทดสอบไมค์ตัวที่อยู่ติดกับสายนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไง เสียงคล้ายกันหรือเปล่า เพื่อนๆลองฟังกันดูนะครับ แล้วก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้มาเทสให้ฟังนะครับ โอเคเนาะ ก็ดูเสร็จแล้วก็ถ้าไม่เชยจนเกินไปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอมิน ที วี ด้านล่างให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ